โอเคนะครับขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็นี่สุเกมไม่ครับกันอีกแล้ว เย้นะก็ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel กันอีกแล้วนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเซิร์ฟประจำของเราไปแล้วนะ ก็วันนี้นะครับผม Hypixel ได้มีอัปเดตใหม่ครับผมเป็นมินิเกมใหม่ชื่อว่า Grinch Simulator นั่นเองครับผมนะ ก็จะให้เราสวมบทบาทเป็น The Grinch นั่นเองครับ ต้องไปขโมยของขวัญตามบ้านต่างๆนะก็ เรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไง มันจะสนุกแค่ไหนก็พร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยครับผม เอาละครับแล้วก็เข้ามากันแล้วนะผมวิธีการเล่นง่ายๆครับไม่ยากครับผมแค่เราวิ่งเข้าไปที่บ้านครับผมมาแล้วก็เราจะมีทุกคนจะได้ snowball มาครับผมมาแล้วก็เก็บ snowball ไว้ปาใส่คนอื่นครับถ้าเกิดว่าเราปา snowball ใส่คนอื่นเนี่ย คนอื่นก็จะแบบโดน slow นะครับผมแล้วก็จะทำอะไรหลายอย่างช้าลงนะโอเคนี่อย่างเงี้ยผมโดน snowball มันก็จะแบบประมาณนี้นะ โอเคครับผมเราขึ้นชั้น2กันดีกว่า มีคนเข้ามาอยู่ในบ้านเราครับผม ไม่ได้ไม่ได้ เราจะให้เขาแย่งไปไม่ได้ โอเคโอเค เก็บมาตอนนี้ผมนำครับ ปาให้โดนปาให้โดน โอเค โดนแล้วไม่เป็นไร ไม่มีไม่มี หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค นอกบ้านนะผม โอเค ประมาณนี้นะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะผมไม่ยาก มันจะมีของขวัญอยู่ตามบนบ้านหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าบ้านที่เขาไม่ให้เข้านะผมเราก็ต้องกระโดดเข้าทางปล่องไฟนะ โอเค ตอนนี้เรานำอยู่นะครับผมด้วยของขวัญ11 ชิ้นนั่นเอง โอเค บ้านต่อไปเลยดีกว่า ไม่รีรอครับผม โอเค โอเค ปีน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 อ้าวปีนปีน โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ เอ้ยทำไมผมปาไม่โดนเลย ไม่นะ ไม่เป็นไร มันยังไม่รู้ครับผมว่าเราต้องปีนขึ้นไป โอเค ไม่เป็นไร เราปีนขึ้นไปก่อนเลย ชิงขึ้นไปก่อนประมาณนี้ ตอนนี้มีคนตีเสมอมาแล้วครับผม ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าแน่ก็ลองดู แหม มา คิดว่าจะแน่คุณตังครับ ยากครับ ยากบอกเลย โอ้ย ผมจะปีนไปยังไงวะเนี่ย ทางเข้าบ้านตรงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ต้องเข้าฝั่ง โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่ไหมปีนใหม่ปีนใหม่ คนอื่นนำหมดเลยเนี่ย โอ้เราติดกับอะไรตรงนี้วะเนี่ย ต้องปีนขึ้นตรงนี้ ใช่ไหม ต้องใช่แล้วแหละ โอเคครับผม เราปีนขึ้นมาแล้ว มันก็ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ยังงงอยู่ครับ <laughs> ยังงงอยู่ว่าเข้าทางไหน ประเด็นคือบ้านหลังนี้มันให้เข้าทางไหนอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน บ้านหลังนี้ให้เข้าทางไหน ทางนี้ โอเค ทางนี้ อ้าว มันเข้าไปแล้วเหรอ ไม่รู้ผมเปลี่ยนหลังดีกว่ารู้สึกจะไม่รอดละ โอ้โหโดนนำไปไกลเลยนะครับถึงตอนนี้ แย่จัง จะรอดไหมเนี่ย ตรงนี้โอเคตรงนี้ปีนไม่ได้ผมเราต้องปีนขึ้นทางต้นคริสต์มาสเหมือนเดิม อีตัวสีชมพูนะแย่งเราจังเว้ย เอ้ยไม่ทำงานทำการเลยหรือไง แย่งอยู่แต่เราเนี่ยโอเคบ้านหลังนี้เข้าได้สบายบือครับผม โอเคลง หลังรูปแล้วผมส่วนใหญ่หลังรูปจะมีโอเค ถ้าไม่มีแปลว่าโดนคนโดนหมดนะครับ บ้านหลังนี้มีคนเข้ามาแล้วโอ้ไม่นะ โอ้ยยังไง คือมันมีคนเข้าแล้วแต่มันตาถั่วนั่นแหละ ถ้ามันตาถั่วก็จะประมาณนี้ อีนี่มึงจะเอาไงฮะ จะเอายังไงเอ้ยเอาแต่ผมเนี่ยไม่เอาคนอื่นเลยเหรอ โอ้ยไปให้ตายเถอะไปชิวๆอย่ามายุ่งกับกูเลย บ้านนี้เอาหมดแล้วอะแถวนี้บ้านนี้มีคนเอาไปหมดแล้ว โอ้ยจากน้ำอยู่นะครับผมโดนไอ้นี่เข้าไปเป็นไงล่ะตามเลย ตามสนิทด้วยนะ เหลืออีก30วิครับผมตอนนี้ ก็เรามีของขวัญแค่เท่าไหร่เองอะมีแค่20 บาทเองไม่แน่ใจว่าจะพอเอ้ย ไม่น่าจะพลิกมาชนะได้นะถ้าเกิดว่า เราต้องเจอบ้านที่แบบของขวัญเยอะจริงๆแล้วก็ยังไม่มีคนเอาอะซึ่ง มันต้องเร็วอะในตอนแรกอะเข้าใจไหมท่านผู้ชมแบบว่า ถ้าเราช้าแบบก็โดนหมดเลยอะ อย่างเงี้ยบ้านหลังนี้ก็จะมีคนเอาไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ถือว่าแบบตาแรก warm ก่อนแล้วกันยังไม่เอาจริงนะแบบ warm ก่อน คือ warm ไปก่อน <laughs> ได้ที่5ได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร warm ก่อนนะตาแรกเป็นวิธีการเล่นในการนะ โอเคเดี๋ยว part เอ้ยไม่ใช่ part ต่อไปตาต่อไปเรามาเจอของเล่นของจริงเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปชมกันครับ เอาละมาตาเนี่ยของจริงแล้วผมบอกเลยของจริงไม่ติงนังกันตานี้ ผมจะไม่ยอมละมา ปีนเท่าไหร่นะโอเคเข้าได้โอเคสวยเข้ามาครับ หนึ่ง อย่าคิดจะมาแย่งนั่นแหละ มันปีนขึ้นมันแย่งเราเว้ยมันคิดจะแย่งเราว่ะไม่เป็นไรมันยังอยู่ชั้น2ไม่เป็นไรผมขึ้นบนสุด โอเคต้องคิดว่าจะมีของขวัญเยอะนะครับ โอเคหลังบ้านตรงนี้โอเคมี โอเค ปีนออกดีกว่าไม่น่าจะเหลือรอดให้เรากินต่อ โอเค โอเคตอนนี้มาดีครับผมตอนนี้มาดีดีจัดๆโอเคเข้าบ้านหลังต่อไปเลยตอนนี้เรานำอยู่นะครับที่8กล่องครับผม โอเค8กล่องตรงก็ มันไม่ได้ต้องปีนต้นคิดต้องปีนต้นไม้โอเคปีนก็ปีน โอเค ปีนได้แล้วก็ปีนครับผม โอเค โอเค ปีน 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 แหม มีการพิมพ์ loser ในแชทด้วย ต้องตรงนี้ โอเค เข้าบ้านนะ น่าต้องเข้าทางนี้นะ เห็นปล่องไฟไหมเดี๋ยวนี้แหละ แล้วก็โดด ปุ๊บ โอเคครับผมเข้ามาแล้ว มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ตอนเข้ามา โอเค เก็บแล้ว ตอนนี้มี 11 กล่องแล้วน้ำครับ เรายังนำอยู่ ลงก่อนแล้วกัน ลงก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียว โอเค ห้องนี้นี่ครับ ตรงนี้ต้องมี โอเค ตามสูตร ตามสูตร ตรงนี้มีไหมเอ่ย โอเค มี1กล่อง มีอีกไหม ไม่มี ไม่เป็นไร โอเค 3กล่อง โอ้ย ไอ้นี่มันก็ตามจังเลยเว้ย ขอนำบ้างไม่ได้ไง ตรงนี้น่าจะเช็คหมด อ๋อ ยังไม่หมดนะ เกือบแล้ว เกือบแล้วนะ เกือบพลาด ไม่เป็นไร ตรงนี้มีไหม เช็ค ไม่มี โอเค เราขึ้นบนก่อน ยังไม่ได้เช็คข้างบน ตรงนี้น่าต้องมี นะ ใช่ ตามสูตร ตรงนี้ มีไหม ไม่มี ข้างล่างไม่มี โอเค ตอนนี้นำอยู่นะครับ นำแบบ แต่ยังนำไม่ขาดลอยนะ ยังนำแค่นิดเดียว โอเค หมดครับ หมด บนบ้าน บนหลังคาบ้าน ต้องเช็ค นั่นเนี่ย เห็นพอดี โอเค เราจะต้องเป็น The Grinch โดยสมบูรณ์แบบครับผม ตรงนี้บ้านนี้ มีไหม ไม่น่าจะมีแล้ว ช่างมันแล้วกัน โอเค ไปหลังต่อไปเลย หลังนี้ หลังนี้ หวังว่าจะไม่ใช่หลังที่เราเข้ามาแล้วนะ เช็คก่อนประตูบ้านปิด โอเค หน้าต่างเข้าได้ไหม หน้าต่างกระโดดเข้าได้ โอเค ก็กระโดดเข้าเลย หลังนี้มีคนมาเอายัง น่าจะมีแล้ว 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 ใช่ไหม ใช่ น่าจะมีแล้วครับ ถ้าเกิดว่าตรงต้นคริสต์มาสแบบหายก็แปลว่า น่าจะมีคนเข้ามาแล้ว หลังนี้ล่ะ หน้าต่างเข้าได้ไหม หน้าต่างเข้าไม่ได้ โอเค ต้องปีนต้นคริสต์มาสอีกแล้ว มาปีนมา มาปีนนะ ลืมพูดไปนะครับผมว่าไอ้มินิเกมพวกนี้มินิเกมพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ จะมาตามแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้นนะ พวกคริสต์มาสอย่างเงี้ย อันนี้ก็แบบมาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะผมพอหมดคริสต์มาสมันก็จะหายไปนะ ซึ่งผมจะปีนยังไงเนี่ยสิ ต้องทางนี้ดิ ไปปีนทางยากทำไมวะ โอ้ย 31 พี่ไปเอาจากไหนครับพี่ ฮะ มันจะเยอะไปแล้วนะ หลังภาพมีไหมหลังภาพไม่มี โอเค เช็ค ต้นไม้ โอเค ต้นไม้ แหม จะเข้ามาสิ เข้าไม่ได้นะน้อง โทษที เฮ้ย หมูขวัญมันโดนโด้หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมมันเร็วเงี้ย โอ้ ทำไมตานี้ดวงไม่เข้าข้าง โชคไม่เข้าข้างเลย แบบไปเจอแต่หลังที่มีคนเอาไปแล้ว ใช่ไหม ใช่แหละ โอเคครับผมตอนนี้แบบจบแบบชิวๆไปก่อนที่2โชคไม่เข้าข้างเราวันนี้แย่จังไม่เป็นไร ตอนนี้แบบวอร์มนะเดี๋ยวตาต่อไปเอาจริงที่1ต้องมาแล้วแหละ โอเคพร้อมแล้วไปเจอกันตาต่อไปเลยครับผม มาตานี้เอาจริงละแหมหลังจากที่ตากันก่อนเนาะไม่ได้เรื่องเลยเล่นอะไรก็ไม่รู้มันก็แบบ <sighs> ตอนนี้เราเป็นตัวสีชมพูอะมุงมิงเชียว นะ โอเคอีก8คนมินิเกมนี้เล่นได้แค่8คนเท่านั้นเราว่า เราต้องเลือกหลังที่มันใหญ่ๆก่อนหลังเล็กๆเราเดี๋ยวค่อยไปหลัง นู้นละกันหลังที่มันไม่มีคนไปอ่ะเราต้องไปเช็คก่อนนะว่าหน้าต่างกระโดดได้ไหมเอ๊ะต้องเช็คประตูก่อนอ่ะเดินเข้าไปตรงๆได้เปล่าถ้าเดินเข้าไปตรงๆได้ก็เข้าเลย ถ้าเดินเข้าไปตรงๆไม่ได้ก็ต้อง ปีนหน้าต่างปีนหน้าต่างไม่ได้อ่ะปีนต้นไม้ประมาณนั้นโอเคไปครับผมลุย มีคนตามไหมไม่มีคนตามโอเคหลังนี้ปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วงโอเคไม่ได้เช็คหน้าต่าง หน้าต่างโดดได้อ่ะโดดได้โอเคครับผมหน้าต่างโดดได้กระโดดเข้าทางหน้าต่างครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลา เคลียร์เคลียร์ สองกล่องมีไหมได้แค่2ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมีไหมไม่มีแล้วโอเคครับผมขึ้นชั้นต่อไปครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วแบบผมตาถั่วก็ขออภัยด้วยนะก็ถ้าเห็นกล่องไหนที่ผมเห็นแล้วแบบผมหยิบได้แต่ผมไม่ได้หยิบอย่างนี้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะถ้าท่านผู้ชมตาดีพอจะบอกว่าเออนี่นะมันอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ โอเค ตรงนี้มันมืดครับผมมันไม่ได้เปิดไฟนะผมก็มองไม่เห็นนี่เกือบไม่เห็นบางทีมันลายตานะ แบบโอ้ลายตาผ่านแวบๆอะไรประมาณนี้ อันนี้มีไหม ไม่แน่ใจว่าพวกนี้ตีเข้าไปได้เปล่าแต่น่าจะไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคตอนนี้เรา ได้แค่7กล่องเองเหรอทำไมมันน้อยอ่ะ บ้านเราบ้านมันอยู่ที่ดวงว่าบ้านที่เราเข้ามาเนี่ยมันมีเยอะหรือมีน้อยเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดแบบว่า เจอบ้านแบบน้อยๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเค ตีดิเฮ้ยโถ โอเค เปลี่ยนบ้านครับผมเปลี่ยนบ้านน่าจะต้องเป็นหลังนี้ โอเคเช็คเหมือนเดิมครับผม เช็คประตูโอเคประตูเข้าไม่ได้ เอ้ยมีคนอยู่ในบ้านแล้วโอเคช่างมัน หลังนี้ ปีนหน้าต่างได้โอเค เราต้องไปสังเกตที่ต้นคริสต์มาสครับถ้าเกิดว่าต้นคริสต์มาสเนี่ยยังมีของขวัญอยู่ก็แปลว่ายังไม่มีคนเข้ามาโอเคน่าจะยังไม่มีคนเข้ามาแหละ โอเคโอเคแต่ไฟมันมืดมากเลยนะ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน โอ้ยมืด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 โอเคยังไม่มีคนเข้าครับสวยสวยงาม สวยงาม ตอนนี้17กล่องโอเคครับขึ้นมาเป็นที่2แล้ว มีไหมเนี่ยหมดแล้วเหรอ หรือว่าเราตาถั่ววะโอเคยังมีอยู่ ตรงนี้มีไหม ไม่มีโอเคไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็ดีพอตรงนี้ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ยังไม่มีโอเคเห็นแล้วกล่องสีเขียวข้างบนกล่องสีเขียวข้างบนเราต้องไปเก็บกล่องสีเขียวข้างบน โอเคมากล่องสีเขียวกล่องสีเขียว โอ้ยโอ้โหแล้วดูผมได้ชุดชมพูวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งเลยนะ แบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวมากโอเคบนต้นไม้มีอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเก็บกล่องบนต้นไม้ตอนนี้เรานำแล้วครับผมเป็น23-18รู้สึกจะนำไม่ได้ห่างมากแต่ก็ห่างพอประมาณพอสมควร โอเคเจอตอนนี้ lucky ครับผมหลังนี้ lucky โอเคได้แหละต่อ1ต่อครับผมโอเค1ต่อแล้วก็2ต่อโอเคมีไหม ไม่มีแล้วโอเคเปลี่ยนหลังครับ หลังนี้โดดได้โดยตรง โอเค1กล่องครับ1กล่องแล้วโอเคตอนนี้มีคนเก็บไปแล้วแต่มันเก็บไม่หมดครับ เก็บไปแล้วแต่เก็บไม่หมดไม่เป็นไร โอเคขึ้นบนขึ้นบน แบบเราต้องไปเก็บของเหลือชาวบ้านนะ เนี่ยโอ๊ยเก็บยังไงให้มันไม่หมดวะ จริงๆเลยเนี่ย ไม่แบบไม่ประหยัดเลยแทนที่แบบจะได้คะแนนเยอะคะแนนน้อยไปตอนนี้เรานำ29-20แล้วถือว่าทิ้งห่างพอสมควรโอเค มันต้องไปหลังอื่นต่อหลังไหนอ่ะ หลังนี้อ่ะหลังนี้เก็บยังวะเนี่ย โอเคโดนไม่เป็นไร เราอันนี้มั่วหลังนี้ ถ้าหลังที่ปิดไฟอยู่น่าจะยังไม่ได้เข้าหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ว่าหลังนี้เราเก็บเองนะ ใช่ป่าวะหลังนี้เราเก็บเองป่าวะ หลังนี้เราเก็บเองแล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้ มาแบบยังไง เกือบพลาดเกือบพลาด โอเคครับผมตาลี GG Easy ครับผม นะ30-21โอ้ทิ้งห่างเยอะมากตอนนี้แบบ lucky มากครับผมท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเคก็ มาเดี๋ยวเอาอีกสักตาสองตาแล้วกันนะแบบที่หนึ่งต้องแบบแชมป์ยาวๆนะ โอเคเดี๋ยวตัดแล้วเจอกัน part ต่อไปแล้วครับผม เดี๋ยวพูดผิดไม่ใช่ part ตาต่อไปตาต่อไป อันนี้มันล็อกอะมันล็อกให้เราอยู่เนี่ยในโซนโอเค บ้านหลังนี้เข้าได้โอเคบ้านหลังนี้ผมวิ่งเข้าบ้านหลังนี้ก่อนเลย วิ่งเข้าบ้านหลังนี้ก่อนเลย บ้านหลังนี้เข้าได้เลยครับผม เคลียร์คริสต์มาสก่อนเคลียร์ต้นคริสต์มาสก่อน หันไม่มองมีคนเข้ามาไหมไม่มีคนเข้ามาโอเคเก็บไปแล้ว ผมไม่ได้สังเกตบนต้นคริสต์มาสเลยนะไอ้ก่อนหน้านั้นอะ แทบไม่ได้สังเกตเลยไม่รู้เราพลาดอะไรไปกี่อันบ้างนะเนี่ย บ้านหลังนี้สว่างโอเคสว่างสว่างค่อยดีหน่อย มันที่ผมคลิกรัวๆไม่ใช่อะไรผมกดไม่โดน โอเคมา ตรงนี้เคลียร์แล้ว เคลียร์แล้วโอเคปีนขึ้นมาข้างบน ตรงนี้โอเค ตรงนู้นด้วย โอเคโอ้ยมันมีคนเข้ามามีคนเข้ามาไม่เจ๊จะไม่ได้แอมผมเจ๊บอกเลยเจ๊พลาดแล้วเข้าไปอยู่บ้านหลังเดียวกับผมเนี่ย เจ๊ต้องผิดมหันต์เลยและพลาดมากบอกเลยเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าผมจะเก็บเรียบมาสิ ก็แบบใครได้อยู่บ้านผมเลยบอกเลยแบบต้องเสียใจนะเพราะว่าผมเก็บไปหมดนะไม่ต้องห่วง ผมจะไม่เล็ดลอดแม้แต่กล่องเดียวเลยจะแบบพยายามจะไม่เหลือให้เขาเก็บนะ ไม่ได้คือผมจะปีนมาอย่างไงเนี่ย มีกล่องเหลือไหมเช็คก่อน ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วช่างมันแล้วกัน โอเคผมด้านหลังไอ้เคลียร์ตอนนี้เรานำอยู่นะแต่ว่า นำกับไอ้นี่ไม่เท่าไหร่มันก็มาแล้ว นำแค่กล่องเดียวโอ้ยตอนนี้หน้าต่างปีนได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคต้องปีนต้นไม้ครับต้นไม้ก็ต้นไม้ มีกล่องโอเคเก็บก่อนผมเห็นอีกกล่องหนึ่งแล้ว เห็นอีกกล่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ เพราะว่าผมจะปีนเข้าบ้านก่อน โอ้ยบนต้นไม้ก็มีกล่องโอ้ยพลาดได้ไงวะเนี่ยไม่เป็นไร เอาเน้นเอาอันเยอะกว่าก่อนต้องเป็นเพราะถ้าเกิด ฮึบโอเค โอเค เอ้ามันจะปีนยังไงวะเนี่ย เอ้า อะไรวะ เอาไม่โหปีนตกต้นไม้เองเฉยเลย เอาไม่อย่าไปยอม เดี๋ยวผมไปเก็บข้างบนนะเดี๋ยวไปเก็บอันข้างบนก่อน ปึ๊บโอเคเก็บนี่ก่อนนะแล้วขึ้นมาถึงยอดก่อนนะ เอ้ย โถเอ้ย จะเสียเวลาเพราะตกเนี่ยโดนนำวะเนี่ยดำไป2กล่องนะเนี่ย ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป แล้วกระโดดไปตรงนู้น โอเค มาละปีนขึ้นมาแล้ว ไต่หิมะขึ้นไป ไต่หิมะขึ้นไปโอเค บนนี้มีไหมจะได้ขึ้นมาทีเดียว โอเค โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราเสมอกับที่1ครับผมเพราะว่าเราขึ้นที่1แทนแล้วโอเคบ้านนี้ไม่มีคนเข้าน่าจะไม่มีคนเข้าตรงหลังนี้เข้าได้ไหมต้องเช็คก่อนโอเคเข้าไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเก็บแบบอื่นต่อได้เราเก็บแบบอื่นต่อได้ ตรงนี้ ได้โอเค ต้องค้นคอยเช็ค เอ้ยมีคนเข้ามาท่านผู้ชมมีคนเข้ามาไม่ เราจะไม่ให้ มันได้เราต้องยึดพื้นที่ส่วนมากไว้ก่อนต้องขึ้นเช็คก่อน โอเค ใช่เหรอผมเข้ามา เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นชื่อนะ น่าจะมีคนเข้ามานะ ถ้าเดี๋ยวเช็คก่อน นั่นมันเข้ามายังไงวะมันต้องปีนมาเข้ามาไม่ใช่เหรออย่าบอกว่าประตูมันเข้าได้นะแล้วแบบผม บ้าไปเข้าทางอื่นคนเดียว เนี่ยปีนได้เหรอ ก็ปีนไม่ได้ปะ มั่วละโอเค โอ้โห32 ต่อ 24โอ้ชิวๆบอกเลยถ้าแพ้ให้มันรู้ไว้เหอะน้องเดี๋ยวนี้พี่เสียแล้วแบบ สองตาแรกวอร์มแบบวอร์มก่อนตาแรกวอร์มอะไรเงี้ย ที่หนึ่งแล้วโอ้ ชิวๆว่ะสองสมัยแล้วมาเดี๋ยวอีกสมัยหนึ่งมาแบบถ้ามันแบบของขวัญคริสต์มาสอีกสักสมัย จัดไปครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาต่อกันตาสุดท้ายแล้วนะมา จะได้รู้ๆกันไปเลยรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะ โอเคเปิดปุ๊บเราวิ่งหลังนี้เข้าไม่ได้ครับผมมันต้องไปดูที่หน้าต่างก่อนหน้าต่างเข้าได้ไหมหน้าต่างปีนไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้า เข้าหลังอื่นก่อน เข้าหลังอื่นก่อน หลังอื่นหลังอื่นหลังอื่น โอเคอันนี้ปีนได้ เราอย่าไปเสียเวลาปีนต้นไม้ก่อนครับเพราะว่าเราต้องเก็บอย่างอื่นก่อนดีกว่า โอเค achievement unlock อีก เอาเข้าไป achievement unlock สวยปีนข้างบนปีนข้างบน จริงๆผมต้องเก็บข้างล่างก่อนผมไม่น่ามาเก็บข้างบนก่อนเลยมันทำให้เสียเวลา ทำให้เสียเวลามากโอเคไม่เป็นไร ยังได้อยู่บ้านนี้เป็นของเรา มีคนตามมามีคนตามเข้ามาไม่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 แกจะไม่ได้กินจากข้าไปแกจะไม่ได้กินจากข้าไปไปแล้วโอ้ย ปีนขึ้นไปครับปีนขึ้นไป เก็บเก็บแย่งของมันเอาให้มันไม่ได้สักชิ้นเลยนั่นแหละสวยมีไหมผมเชื่อว่าต้องมีอีกบนหลังคา นั่นแหละสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องกระโดด กระโดดเข้าไปเอาก่อนหนึ่งกล่องผมก็งกครับผมต้องเอาหมดโอเคกลับไปบ้านหลังเดิม กลับไปบ้านให้มันต้องปีนโอเคหลังนี้มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมเอ่ยมีคนอยู่ไม่เป็นไรหลังนี้หลังนี้ต้องปีนหลังนี้ ต้องปีนเข้าไปหลังนี้ไปถึงไม่โดนวาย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  โอเคปีน ปีนขึ้นไป หลังนี้ต้องปีนครับ ปีนตามขึ้นไปมันยอดเลยตอนนี้นำอยู่ครับผมนำอยู่ตอนนี้โอเคต้องปีนตรงนี้ โอเคโอเค บางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะปีนอะไรได้บ้างวะเนี่ย ตรงนู้นต้องตรงนู้นโอเค ปีนขึ้นมา อ้าวติดตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้เอ้า อะไรมันวะ ปีนยังไงอ่ะปีนไอเนี่ยปีนใบไม้เนี่ยนะ เอ้า เดี๋ยว ไอ้นี่มันก็ปลาจังเลยโว้ย อ๋อทางเข้าอยู่นี่ อี แม่งปลานั่นแหละ มีปัญหาอะไรตั้งหนาวะ เดี๋ยวใส่เดียวกับผมได้นะเฮ้ย โอเครู้แล้วนี่ทางเข้าอยู่นี่ เอ้า ตก นี่ทางเข้าอยู่นี่แหมเราก็ไปโง่ตรงนั้นนาน แล้วก็กระโดดลงตรงนี้ครับผม โอเคเรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องเข้ามาแล้ว มีอยู่ไหมไม่ใช่ว่า โอ้โหเรียบร้อยครับผมเกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้วไม่นะเกลี้ยงไปหมดแล้วครับผม เรามาช้าไปเลยนี่ไม่นะ โอ้ยบ้านนี้มันกระโดดได้นี่หว่ามันต้องอีกหลังนึงอ่ะไอ้ไม่ใช่ว่าหลังนั้นผมเก็บเองเหรอวะคงไม่ใช่หลังที่ผมเก็บเองนะ อ่ะ แล้วกระโดดไงทีนี้ อันนี้คือเข้าธรรมดาได้เลยเหรออ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยตอนนี้มีคนตีเสมอผมนะครับ เอ้าหลังนี้เข้าได้เลย ไอ้หลังเข้าได้เลยก็น่าจะโดนเก็บไปหมดแล้วแหละแต่ผมจะปีนขึ้นไปข้างบน เขาเรียกว่าไปเก็บของเหลือไปเก็บของเหลือที่เขาเหลือไว้ โอ้ยตอนนี้17เท่ากันอีก โอ้ยไม่ผมต้องแชมป์3สมัย ต้องแชมป์3สมัยเท่านั้น เหลืออีก30วิข้างนอกต้องเหลือบ้างเซ น่าเหลือใช่เห็นไหมผมว่าแล้ว เหลือ18แล้วครับตอนนี้นำแล้ว19โอเคมีอีกไหม มีไหม ไม่มีไม่เป็นไรเอาต้นไม้ปีนต้นไม้ดีกว่า โอ้ยบ้านนี้มีคนเอาไปอีก โอ้ยถ้าไม่ได้ก็ต้องลุ้นแล้วแหละ8 4 3 2 1 GG โอ้โหเย่นะครับผมก็ แชมป์3สมัยเรียบร้อยตบมือ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมว่าไว้ข้างหน้าจะเล่นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน